ตอนนี้ต้องให้คุณ บุญคุ้มนะคะ ได้ฝากอะไรไว้ให้กับผู้ประกอบการบ้างนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ครับก็ ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะ เรื่องพลังงานแต่เมื่อกี้ในช่วงแรกผมขอแก้หน่อยนะฮะไอ้ที่เรื่องของอยู่กับว่าปริมาณการใช้
ค่ะ
น้ำมัน1 ลิตรเนี่ย
ค่ะ
จะเทียบเท่ากับการเผา มันจะ ได้กับการเผาใบไม้ใบหญ้าประมาณ 4-5 กิโลนะฮะเพราะฉะนั้น
45 กิโลนะคะ
น้ำมัน ใบไม้ใบหญ้า 4-5 กิโลเนี่ยมันจะเท่ากับน้ำมัน1 ลิตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ทุกอย่างมีค่าหมดแต่ว่ามันต้องผ่านกระบวนการนะ
ค่ะ
ครับตอนนี้ ขั้นต่อไปเนี่ยผมอยากจะ แบ่งปันประสบการณ์ว่าผมแบ่งปันประสบการณ์นะครับตอนที่ผมเข้าไปเห็นโรงงานเยอะมาแล้วทำงานวิจัย
ค่ะ
เกี่ยวกับพลังงานมากับ โรงงานใหญ่ๆผมว่ามันการวางแผนพลังงานเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับเราไปซื้อรถที่มันตัดสินใจได้แค่
ค่ะ
บอกวันนี้เราจะซื้อรถเนี่ยมันมีเงินในกระเป๋ามีเงินดาวอยู่100,000แล้วก็ทำได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่าพลังงานเนี่ยมันวางแผน 4-5 ปีนะ เพราะฉะนั้น vision ที่ว่าวิสัยทัศน์ของเราต้องสำคัญนะแต่ถ้าเราจะทำอย่างเนี้ย
ค่ะ
ไหนมันเป็นทางที่ถูกทาง ว่าจะทำอะไรต้องคิดไปก่อนยกตัวอย่าง
ค่ะ
ตอนนี้ธุรกิจที่ผมทำอยู่เกี่ยวข้องกับ ก๊าซชีวภาพ
ค่ะ
ผม ทำพวกก๊าซระบบก๊าซชีวภาพโรงงานน้ำตาล โรงงาน แป้งมันโรงงานน้ำมันปาล์มไปทั่วภาคพื้นเอเชียเนี่ยนะ พวกนี้เนี่ยพลังงานมหาศาลมาก พลังงานนี้ได้มาจากไหนมาจากของเสียนะครับ
ค่ะ
พลังงานนี้มาจากของเสียเลย ย้อนดูหนังเรื่องBack to the Future หรือต่อเวลาหาอดีตใครมีใครได้ดูจำไม่ได้ตอนที่2หรือตอนที่3ที่พระเอกกับศาสตราจารย์คนนั้นเอาขยะไปใส่ในรถแล้วก็รถวิ่งได้อันนั้นไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันครับปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ก็มีแล้วจริงๆก็คือเราเอาน้ำเสียแล้วเข้าไปเป็นก๊าซชีวภาพแล้วเพื่อ
ค่ะ
ก๊าซก็ใช้ในโรงงาน
ค่ะ
เกิดขึ้นในนั้นโรงงานน้ำเต้าหู้ดอนเจ็ดผมก็ไปทำให้โรงงานข้าวโพดแบบ ใหญ่ๆเลยในเชียงใหม่ผมก็ไปทำให้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานพวกนี้ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ในเรื่องพลังงานน้ำเสียที่เราเกิดขึ้น ตอนนี้น้ำเสียที่เกิดขึ้นมันก็เป็นน้ำเสียเฉพาะทางนะน้ำเสียที่เรียกว่าน้ำเสียจากสารอินทรีย์
ค่ะ
ครับคำเทคนิคเรียกว่า organic waste สารอินทรีย์เนี่ยเอาง่ายๆถ้าเราแบบพูดภาษาชาวบ้านน้ำเสียที่เหม็นเน่านะฮะ
ค่ะ
มันแบคทีเรียเหม็นเน่าเนี่ยมันมีโอกาสเกิดก๊าซมีเทนก๊าซพวกนี้เอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้แต่มีระบบ การจัดการที่ เพราะฉะนั้น น้ำเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาอย่างในจังหวัดลำปางเราเองเนี่ย มันไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ในอุตสาหกรรมใหญ่เช่น อุตสาหกรรมทางด้าน แป้งมันโรงแป้งมันใหญ่ๆหรือโรงน้ำตาลใหญ่ๆพวกนี้เขาจัดการน้ำเสียเขาได้ที่เดียว
ค่ะ
แต่บ้านเรามันเป็นโรงงานเล็กๆกระจัดกระจายโรงที่นี่เป็นหย่อมนึงโรงที่นี่เป็นหย่อมนึง
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของเราก็คือว่าจะเอาน้ำเสียพวกนี้มารวมกันได้ยังไงแล้วผลิตพลังงานนะครับ
ค่ะ
น้ำเสียที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมาจากฟาร์มหมูก็ด้วยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นพวก ไอ้ที่ผมกล่าวมาฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาน้ำเสียพวกนี้มารวมกันได้
ค่ะ
แล้วก็ผลิตแก๊สชีวภาพขึ้นมานะเป็นพลังงานมหาศาลเลยครับ
ค่ะ
ปัญหาของเราเนี่ยการรวมศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ปัจจุบันเนี่ย ผมไปศึกษาลูกค้าของผมนะ
ค่ะ
ลูกค้าผมอยู่กำแพงเพชร คนหนึ่ง อยู่เชียงใหม่คนหนึ่งเขารู้จักกัน เขามีการแลกซื้อน้ำเสียกันนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าแต่ก่อนน้ำเสียเป็นเรื่องของความน่ารังเกียจเราแค่พูดว่าโรงงานนี้น้ำเสียเราบอกรังเกียจน่ารังเกียจมาก
ค่ะ
ปรากฏว่าปัจจุบันนี้เขาซื้อเขามีการบางที่นี่เขาบอกว่าเอาง่ายๆให้ฟรีเขาก็ได้ไปเขา ก็ได้กำไรแล้วเพราะเขาไม่ต้องทำระบบกำจัดถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ยิ่งหนักไปอยู่นี้มีการซื้อขายกันนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้อย่างใครจะทำงาน เกิดอะไรขึ้นมาถ้าอยู่ใกล้แหล่งน้ำเสียเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ ถ้าแบบว่าคิดแบบเก่าแล้วเราบอกโอ้โหจะไปนั่งดมน้ำเสียเขาได้ยังไง แต่คิดแบบใหม่เนี่ยเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
อันนี้จะเป็นพลังงานในอนาคต
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะให้ฝากคิดเพราะว่าการทำพลังงานเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเราไปซื้อรถซื้อโทรทัศน์ที่เรียนแล้วจบ
ค่ะ ถ้าเกิดว่า
มันต้องวางแผนแบบกัน
ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้ผู้ประกอบการหลายๆที่นะคะได้ฟังคุณบุญคุ้มอยู่ถ้าเกิดว่าอยากจะปรึกษาอยากจะหารือนะคะ ไม่ทราบว่าจะติดต่อไปได้ที่ไหนคะ
ก็เบอร์โทรผมเลยครับถ้าผมอาจจะงานยุ่งหน่อยนะถ้าเขามีเวลาว่างก็จะตอบให้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเวลาว่างอาจจะ ส่งไปให้ลูกน้องผมหรืออะไรก็ช่วยตอบให้นะ
ค่ะเบอร์นี้เลยนะคะ081ใช่ไหมคะ
ที่แค่ ครับ
950 9470นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ฝากให้สำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะ ปรึกษา ได้นะคะ
ครับครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะขอขอบคุณคุณบุญคุ้มมากๆเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนะคะตอนนี้ เราก็มาพูดคุยทิ้งท้ายกันก่อนนะคะในวันนี้คุณติมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับสมาชิกหอการค้าหรือว่า
ค่ะ
บุคคลทั่วไปนะครับเชิญมารดน้ำดำหัวผู้อาวุโสของหอการค้า
ค่ะ ค่ะ
วันที่ 24 เมษายนนะครับเวลา 18 นาฬิกาที่บ้านเสานัก
อ๋อค่ะ
ครับวันที่ 24 เมษายนที่บ้านเสานักนะครับเราจะ
ค่ะ
มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้อาวุโสของหอการค้ากัน
ค่ะ
ครับผมส่วนก็จะมีข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของ การสัมมนาครับ
ค่ะ
การเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติกส์อุตสาหกรรมภาคเหนือ
ค่ะ
เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่า ลำปางจะเป็นฮับจะเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ด้วยเส้นทาง R3A หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าการสัมมนานี้จะจัดที่เชียงใหม่ครับวันอังคารที่ 24 เมษายนวันเดียวกับที่เรามีงานรดน้ำดำหัวเลยนะครับ
อืม อืม
ที่โรงแรมเซ็นทาราดวงตะวันเชียงใหม่
ค่ะ
งานนี้ฟรีครับแต่ว่ารับจำนวนจำกัด
ต้องรีบ
ครับก็ติดต่อที่หอการค้าจังหวัดลำปางได้ครับ 054 265 078 054 265 078 แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือว่าจะเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้
ครับลำปางแชมเบอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับผู้ประกอบการ
ค่ะ
OTOP นะครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับก็ เห็นคุณค่าของผู้ประกอบการ OTOP ก็จะจัด สัมมนาขึ้นในใกล้ๆกันเลยนะครับเป็นวันพุธที่ 25 เมษายนณโรงแรมลำปางเวียงทองจังหวัดลำปางนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่คือ
ครับผมก็
ผู้ประกอบการใช่ไหมคะ
ผู้ประกอบการ OTOP
ค่ะ
เพราะว่า ผู้ประกอบการที่ผ่านการสัมมนาในครั้งนี้แล้วถ้าได้รับคัดเลือกนะครับจะได้มีโอกาสได้พัฒนาสินค้าตามแนวทาง ของสินค้าของท่านแต่จะมีนักออกแบบมาช่วยด้วย
อืม
นะครับแล้วก็
จะ
จะมีโอกาสที่จะได้ไปออกบูธไปแสดงนิทรรศการ
ค่ะ
ทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติด้วย
ค่ะ ค่ะก็จะมีเรียกว่าจะอินเตอร์ขึ้น
ใช่เราจะมีการ
รูปแบบใช่ไหมคะ
ใช่ จะมีการสนับสนุน
ค่ะ
สินค้าของท่านเนี่ยให้ได้จัดวางในห้างสรรพสินค้าที่เขา
อืม
สนับสนุน
ค่ะมีช่องทางให้ด้วยใช่ไหมคะ
OTOP ใช่ครับอีกข่าวหนึ่งนะครับสุดท้ายละ
ค่ะ ค่ะ
เป็น โครงการจากกลต.นะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
เขาได้เห็นว่าจริงๆแล้วในการทำธุรกิจเนี่ย การที่จะทำขยายธุรกิจให้สามารถแข่งขันได้เนี่ยจะต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็ แหล่งเงินทุนที่สำคัญแหล่งหนึ่งก็คือการขายหุ้นให้กับประชาชนแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าหุ้นส่วนใหญ่ที่ขายกันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยยังเป็นหุ้นของบริษัทที่อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
หุ้น ที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเนี่ย
ค่ะ
น้อยมากนะครับก็เลย จะมีโครงการสัมมนาหุ้นใหม่ความภูมิใจของจังหวัดก็จะคัดเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเนี่ยเข้าไปสัมมนา
ค่ะ
เพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หอการค้าจังหวัดลำปาง
ค่ะ ค่ะ
054-265-078 เช่นกันครับผม
เบอร์เดียวกันเลยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการด้วยนะคะและขอบคุณคุณตีด้วยและ ขอบคุณไปยังคุณบุญคุ้มบุญยโสภัสด้วยนะคะค่ะลืมไม่ได้เลยคุณผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ